ลาจังว่าเปิดผ้าม่านกลาง สิห้องสร้าง น้ำเสียงกลอง และสาวหงทองออกมาลำดนตรีนำใส่เสียงบอก ให้พี่มอง เนี่ยเด้อ
เป็นไงฮะแค่ลำมาขนาดนี้ม่วนจอยแล้วหงทองขนองลำนะฮะของพี่นุชวิลาวัลย์แล้วก็รวมไปถึงออฟสุรพลนะฮะสองคนนี้เป็นคนอีสานทั้งคู่คุณผู้ชมแถมจริงๆแล้วตัวจริงเนี่ยเป็นเด็กสายนาฏศิลป์เหมือนกันอีกงานนี้บอกได้เลยไม่มีใครยอมใครทั้งนั้นนะฮะต้องมาร้องมาลำแบบอีสานแท้ที่ครบเลยทั้งพิณทั้งแคนทั้งโหวตนะครับซึ่งอย่างออฟเนี่ยก็เป็นแชมป์รายการประกวดหมอลำดังด้วยส่วนพี่นุชวิลาวัลย์มางานนี้จัดเต็มฮะร้องสุดคำลำสุดแขนเสื้อผ้าคุณผู้ชมดูนะแต่ละคนเสื้อผ้าไม่น้อยหน้าคนหนึ่งพี่นุชสีชมพูก็จริงแต่เขามาเป็นแบบว่าผ้าทางอีสานเอามาประยุกต์ส่วนอีกคนหนุ่มออฟเขามาแบบสไตล์เกาหลีอันยองฮาเซโยหน่อยนะแต่ก็เรียกว่าน้ำเสียงความเป็นหมอลำก็เอามาผสมผสานให้ร่วมสมัยได้เจ๋งสุดๆเลยครับ ที่พีคไปอีกคุณผู้ชมเพราะว่าตอนบันทึกเทปสารพันลั่นทุ่งบางเขนเทปนี้เองฮะเรามีสื่อต่างชาติ สามสิบ องค์กร ยี่สิบห้า ประเทศมาเยี่ยมเยียนถึง ThaiPBS ด้วยครับในฐานะที่ ThaiPBS เองเป็นสมาชิกของ Asia Vision Network ครับงานนี้สารพันลั่นทุ่งบางเขนก็เลยร่วมเป็นเจ้าภาพเปิดสตูดิโอฮะโชว์วัฒนธรรมให้ดูซะเลยนะครับแต่ละคนม่วนจอยสุดๆรวมถึงศิลปินของเราทั้งสองคนที่อดใจไม่ไหวจริงๆไม่มีคิวขึ้นโชว์แบบนี้นะแต่ไหนๆก็เห็นชาวต่างชาติมาแล้วอ่ะขึ้นเวทีเซิร์งให้ดูซะเลยฮะก็เรียกว่ากลายเป็นวัฒนธรรมอีสานของไทยนี่แหละฮะคว้าใจชาวต่างชาติได้เพราะว่าจริงๆแล้วเพลงหมอลำบ้านเราอินเตอร์มานานแล้วนะครับขณะที่ออฟสุรพลก็บอกว่าเร็วๆนี้ผมมีคิวไปโชว์ตัวที่ต่างประเทศด้วย
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลา ชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดกายบ่ได้ไม้จากจนกลางคืนนอน
คนนี้ก็มาร่วมม่วนจอยนะฮะพี่สาวแย้เจติยามาด้วยแล้วก็ด้านหลังคุณผู้ชมที่เห็นเป่าอยู่หมอแคนอุ้มวิมลรัตน์นะครับเป็นหมอแคนคนดังในโซเชียลหมอแคนหญิงที่มียอดผู้ติดตามและดูคลิปหลักล้านนะฮะกับการโชว์ลายหมอลำแล้วก็มีการผสมผสานความร่วมสมัยด้วยหมอแคนอุ้มบอกไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าตัวเองก็มีคนติดตามเป็นชาวต่างชาติด้วยอย่างเจ้าตัวเองนอกจากจะเล่นดนตรีก็มีทำเครื่องดนตรีด้วยฮะอย่างแคนเนี่ยทำขายเขาส่งออกเพื่อนบ้านเราแล้วก็รวมไปถึงในอีกหลายประเทศด้วยก็เป็นการรับทำตามออเดอร์แถมเธอมีการเป่าแบบ รีวิวให้ดูก่อนส่งไปอีกว่าน้ำเสียงนี่เจ๋งจริงนะ
ที่อีกอย่างหนึ่งก็มีลูก
วันนี้ก็เลยมาผนึกกำลังกันเพิ่มลายให้กับดนตรีหมอลำเข้มข้นนะครับ กับครูโนชานนท์มือพิณคนดังอีกคนหนึ่งคนนี้อยู่เบื้องหลังลายดนตรีหมอลำให้ศิลปินตัวท็อปหลายคนเลย อย่างเช่นพี่ไผ่พงศธรด้วยครับ
แล้วค่ะ
ปากให้
เห็นไหม
อันนี้หนูนึกคิดว่ามันเกิดจากความชอบมากกว่าค่ะ เพราะว่าหนูก็ชอบมาตั้งแต่ อ่า ประมาณถ้าจำความได้ก็ประมาณ ปสองนี่แหละค่ะ ที่ชอบเสียงหมอลำหมอแคนอยู่แล้วค่ะ ก็ตื่นเช้ามาจะได้ยินเสียงตามสายค่ะ ก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านจะประกาศข่าว ก็จะเปิดเสียงหมอลำหมอแคนก็เลยชอบตั้งแต่ตอนนั้นมาค่ะ ถ้าสังเกตถ้าเป็นคนดนตรีด้วยกันก็จะฟังออกเลยนะคะว่าสำเนียงแคนผู้ชายกับผู้หญิงเป่าก็จะแตกต่างกันค่ะ ด้วยบุคลิกด้วย แล้วก็ด้วยความเป็นผู้หญิงกับผู้ชายก็จะมี อ่า เทคนิคที่แตกต่างกันด้วยค่ะ ใช่
อย่างเช่นถ้าเอาเห็นเป็นรูปธรรมอย่างเช่นยังไงฮะลมผู้ชายอาจจะลมยาวกว่าหรือผู้หญิงจะมีลูกเล่นความอ่อนช้อยกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ ก็คือมันจะมีแบบลูกพลิ้วอ่อนหวานอะไรแตกต่างกัน
สำหรับตัวออฟเลยนะครับผมก็ยังคงความอ่าคลาสสิกอยู่หมอลำดั้งเดิมอยู่แต่เราต้องทำให้มันอ่า ร่วมสมัยมากขึ้นเพราะว่าคนจะได้เสพมากขึ้นเราจะไม่เสพแค่ภาคอีสานเราต้องทำให้มัน mass กับทุกภาคอะไรเงี้ยอันนี้คือความตั้งใจของทางค่ายหรือว่าทางออฟเองที่กำลังพยายามทำอยู่ทำให้มัน mass กับทุกทุกภาคทุกประเทศอะไรเงี้ยทุกคนฟังได้เข้าถึงได้จะไม่เข้าจะไม่เข้าถึงแค่เฉพาะเจาะจง ใช่ครับอยากให้หมอลำเป็นส่วนหนึ่งที่ ทุกคนทุกภาคได้ได้เห็นได้ชมได้ฟังได้รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
Uh, no, this uh, this uh, wind instrument and and uh, string instrument.
ส่วนคน นี้นะฮะเป็นนักข่าว
The first time I, I saw it, and the, the sound they are very very uh,
ที่มาจาก ประเทศเบลเยียม คุณผู้ ชมเข้ามาสตูดิโอ บอกเลยว่าเบื้องหลังนี้ไม่ยอมวางมือถือนะฮะ
original for me.
เพราะว่าจังหวะโจโจของดนตรีอีสานเป็นสิ่งที่เขาไม่ เคยได้ยินมาก่อนด้วย
Uh, yes, it's the first time I am listening to folk music, uh, Thai, Thai folk music.
แล้วก็ที่เล่าให้ฟังก็คือ ทึ่งสุดๆ ก็คือเสียง ของแคนนี่แหละครับที่เกิดจากการเป่าลม
It's very interesting. Uh, It reminds me some African music uh, I heard in Mali,
แล้วก็การขยับ นิ้วมือ ซึ่งนักดนตรีเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหทำขนาดนี้ได้
Malian music, and the
ต้องเก่งกาจมากนะฮะ พอได้ฟังก็
reference I have is uh, the name Tinariwen.
ทำให้นึกถึงเพลงบลูส์ของคนผิ วสีด้วย
It's a
แล้วก็ยังฟังคล้ายคลึง
group of
กับเครื่องดนตรีของ
music of Mali,
ชนเผ่าแอฟริกันในประเทศมาลีที่เขาเคยได้ยินมาด้วยครับ
and the same kind of rhythm uh, folk instrument. And it's very interesting because
啊，我刚才听了这刚才那个女歌手在呃唱这个歌的时候，感觉是特别的欢快。
ส่วนคนนี้ฟังความเห็นหน่อยจางฉุยเล่ยครับบอกว่าได้ฟังเครื่องดนตรีพื้นเมืองของไทยบรรเลงแล้วรื่นหูไพเราะมากนะฮะส่วนตัวฟังแล้วรู้สึกมีความสุขเลย เครื่องดนตรีบางอย่างก็รู้สึกว่าคล้ายๆกับซอของจีนครับแถมนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสมาฟังเพลงลูกทุ่งไทยด้วย ก็คิดว่าเป็นการผสมผสานกันของความเป็นดนตรีดั้งเดิม แล้วก็ความสมัยใหม่ได้ลงตัวฮะซึ่งส่วนตัวเนี่ยเจ้าตัวเขามองว่าถ้าประเทศไทยมีนักดนตรีรุ่นใหม่แบบนี้มากๆ ก็น่าจะทำให้คนรุ่นใหม่ชอบดนตรีแนวนี้มากขึ้นด้วยครับ
特别的好。
เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าอายเป็นผัวเช่าพวกผู้สาวฝรั่ง กันแล้วแต่เขาเฮานี่ สตังค์เขาบ่ฮู้เอียงกับพากันเว้าไป
เพลงใหม่เพลงเก่าเพลงดังงานนี้มีมาให้ฟังหมดคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีบทเพลงใหม่ๆที่ว่าเป็นกระแสด้วยจากฝีมือของคนรุ่นใหม่อย่างที่คุณผู้ชมฟังไปเวอร์ชันต้นฉบับเจอแน่นอนชีวิตผัวเช่ากับชีวิตเมียเช่า
จ้า ใช่ค่ะ
เข้ามาฝากกันทั้งออฟเองทั้งพี่นุชเองคุณผู้ชมห้ามพลาดพรุ่งนี้สารพันลั่นทุ่งบางเขนบ่ายสามโมงตรงนะครับ
กับเงินตรา